สวัสดีครับ ผมนายกรวิชญ์ วรรณปะเขครับรหัสนักศึกษาคือรหัส หกหกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ โดยคลิปนี้ก็นำนำเสนอในเรื่องของการหาค่าสัมประสิทธิ์และเสียดทานจากวัสดุในพื้นผิวต่างๆครับผม ซึ่งเป็นงาน project 2 ของวิชา mechanic ครับผม โดยครับคลิปโดยก็จะทำการพูดถึงกับอุปกรณ์ในวิธีการทดลองแล้วกันนะครับ โดยวิธีการทดลองก็คือการนำหนังสือนำโทษครับนำโทรศัพท์มาแปะกับหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นแกนไว้ครับเป็นแกน mat ศูนย์แล้วก็ทำการไถลกับพื้นตามขนานกับกำแพงที่ทำการพิงไว้ตามภาพนี้ครับ โดยไถลอันนี้คือผมไปไถลทางขวาครับ ที่ไถลซ้ายไถลทางขวาครับ เพื่อหาค่าเพื่อได้ค่า linear acceleration ของแกน y ออกมาครับผม ก็จะใช้แอป Flipboard ในการทดลอง แล้วก็ทำการเปลี่ยนพื้นผิวอีกสามพื้นผิวนะครับ โดยผมให้ mat A เป็นเคส pad mat B เป็นสมุด แล้วก็ mat C เป็นแฟ้มนะครับผม แล้วก็จากสถานการณ์สัมผัสครับ ก็จะพบจากการสัมผัสก็คาดเดาได้ว่าเคส pad ก็จะมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานหรือค่า mu k ที่มากที่สุดรองมาเป็นสมุดก็แฟ้มครับผม ต่อมาก็คือจะอธิบายกับตัวอย่างการทดลองครับ ก็อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นของตามภาพขวาครับ ก็คือเอาแค่หนังสือเล่มใหญ่กับโทรศัพท์มา test เฉยๆครับ ใช้โทรศัพท์กับหนังสือเล่มใหญ่ ซึ่งผลออกมาก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเปิดโหมด acceleration ที่ without G ไว้ก็คือไม่นับแรงโน้มถ่วงไว้ครับผม แล้วก็ทำการ export ไฟล์เป็นไฟล์ Excel ออกมา ก็คือเป็นไฟล์นี้ครับผม แล้วก็พอ export ไฟล์มาก็ทำการคำนวณค่า vy กับ sy ตามสูตรที่ได้เคยคำนวณในของ assignment สาม ของวิชานี้ครับผม ก็เป็นสูตรประมาณนี้ก็กรอกมา แล้วก็ทำการทำกราฟออกมา สาม อัน กราฟนี้คือกราฟของในการแถว A แถว C ก็คือเทียบกับ linear ของ y ส่วนกราฟนี้ก็คือเทียบเวลากับ vy ก็สุดท้ายเป็นกราฟ sy โดยจะแสดงเป็นอันนี้นะครับผมจากนั้นก็ทำการเก็บค่าของพวก ที หนึ่ง วี หนึ่ง เอส หนึ่ง กับ ที สอง เอส สอง มา โดย ที หนึ่ง ก็คือ โดยค่าอันแรกคือเลขค่าหนึ่งครับ ก็จะมาจากกราฟ vy โดยดูจากค่าสูงสุดของ vy ครับผม ก็จะจากกราฟจากภาพนี้ก็สูงสุดจะอยู่ในช่วงเวลาที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองสองสี่ ครับ โดยมีความเร็วตามภาพแล้วก็ระยะก็มาจากมาจากจากตารางนะครับผม ส่วนต่อไปก็คือค่าทางทางขวาคือค่าสองครับ ค่าสองก็คือค่าจากที่ v สองเป็นศูนย์ก็คือถ้าจากภาพดูจากภาพกลางครับ vy ก็จะประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด ก็คือใกล้ๆศูนย์นะครับอันนี้ ก็ดูพอเทียบกับ y ก็เทียบณจุด หนึ่งจุดสี่แปดห้า และเวลาวินาทีนี้ครับ โดยก็ได้ระยะทางมา แล้วก็มาคำนวณด้วยสูตร mu k เท่ากับ v หนึ่งกำลังสองส่วนด้วยส่วนทั้งหมดของ สอง ก็คูณกับค่า g ก็คือค่า เก้าจุดแปดหนึ่ง ก็ลบกับระยะทาง s สองลบ s หนึ่ง ครับผม ซึ่งนั้นก็คำนวณออกมา ซึ่งถ้าจากตารางกราฟนี้ก็คือได้ค่าเป็นของ mat ศูนย์ท้ายสองก็คือ ศูนย์จุดสามสี่สี่หนึ่ง ออกมาครับผม อันนี้ แล้วจะทำการทำการทำตารางเทียบไปทุกอันเลยครับ เป็นค่าได้ตามนี้ โดยสังเกตได้ว่า แต่การทดลองนี้ก็สังเกตได้ว่าครับ ค่าของ Mat A ครับ จะมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานที่สูงที่สุดก็คือค่าเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ด เลยครับ เพราะว่า เค เอส Pad นะครับ เค เอส Pad อันเนี้ยสีน้ำตาสีน้ำเงินเนี่ยครับทำมาจากยางครับ ซึ่งจะมีความเสียดทานที่สูงสุดอยู่แล้ว ต่อมาก็เป็นค่าของ Mat B ก็คือเป็นสมุดนะครับ ที่ได้กล่าวก่อนต้นสมุดเล่มนี้ครับสีน้ำตาล ซึ่งจะทำมาจากกระดาษแข็งๆครับ มันก็เลยมีค่าสัมประสิทธิ์ที่น้อยกว่า เค เอส Pad และสุดท้ายเป็นค่าของแฟ้มก็คือ Mat C ครับ ซึ่งจากการซึ่งก็ตรงกับค่าที่ทำการสัมผัสไว้ก็คาดเดาจากการสัมผัสนะครับ ส่วนสุดท้ายนี้ก็ได้พูดกับงานที่เกี่ยวข้องกับสัมประสิทธิ์ความเสียดทานแล้วกันนะครับ ก็เป็นงานเกี่ยวกับ Aerodynamic ครับที่เคลื่อนที่ได้ของรถยนต์ต่อการเข้าโค้งครับผม ซึ่งก็เป็นกราฟของ Aero การปรับค่า Aerodynamic แล้วก็มีค่าสัมประสิทธิ์เกิดขึ้นมาประมาณนี้ครับ โดยครับการทดลองนี้ก็เป็นการกล่าวถึงผลกระทบของ Aerodynamic นะครับ ที่สามารถเคลื่อนไหวได้บนรถยนต์ความเร็วสูงนะครับ โดยตอนขณะเข้าโค้ง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ของรถก็คือพวกสปอยเลอร์กับปีกหลังครับ ซึ่งจะอยู่ที่การออกแบบของสองอันนี้ โดยผลการศึกษาก็พบว่าเมื่อออกแบบอุปกรณ์สองอันนี้ครับทั้งสปอยเลอร์แล้วก็ปีกหลังที่เหมาะสมนะครับ ก็สามารถช่วยลดแรงต้านแล้วก็เพิ่มแรงดันกดที่ล้อได้ครับ ซึ่งการเพิ่มแรงกดที่ล้อทำให้ค่าสัมประสิทธิ์มันเพิ่มขึ้นได้ ค่าความเสียดทานครับ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มการยึดเกาะของล้อกับถนน แล้วก็ลดแรงต้านอากาศ แล้วก็เพิ่มการปลอดภัยการขับขี่ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่รถจะเสียความเสียการควบคุมด้วยครับผม ก็ขอจบการเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ